สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหจัดชุดใหญ่นะฮะ ถอดล้อหลังนะฮะเปลี่ยนยางนะฮะ แล้วยาง ตัวนี้เป็นยาง 275 นะฮะโอ้โหยังใหญ่เลยนะฮะ กว่าจะรีดขอบให้ขึ้นนะฮะเดี๋ยวดูวิธีนะฮะ จะทำยังไงให้ขึ้นขอบนะฮะแล้วก็วิธีแกะ เดี๋ยวอาจจะใช้ time lapse นะฮะในบางส่วน เพื่อความรวดเร็วนะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ตอนนี้ ตะเตรียมอุปกรณ์พร้อมนะฮะแล้วก็ เหล็กงัดยางนะฮะ เตรียมไว้ เหล็กงัดยางของเราก็ เอลติสเหรอ ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้แข็งมากนะฮะ ผ่านสมรภูมิมาแล้ว2เส้นนะฮะ ก็เครื่องมือพยายามเตรียมไว้ให้ครบนะฮะ น้ำมันหยอดนะฮะหยอดน้ำมันไว้ นะฮะ ตรงเกลียวนะฮะเพราะว่าถ้าเกลียวไม่สะอาดเนี่ย มันจะทำให้เกลียวหวานนะฮะ หรือว่าน็อต หางปลาขาดไปเลยนะฮะก็มี หลายท่าน ก็ทำ แกะแล้วก็หางน็อตหางปลาขาดเพราะว่า ขี้ดิน ขี้โคลนนะฮะไปติดที่เกลียว แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างเกลียวนะฮะไม่ได้หยอดน้ำมันแล้วก็เช็ดเกลียวออก มันก็ทำให้น็อตเกลียวหวานนะฮะจนฐานน็อตที่หางปลาขาดได้ เดี๋ยวเข้าไปชม timelapse นะฮะ timelapse กันยาวๆไปเลย <laughs> วันนี้เปลี่ยนยางนอกยางในเลยนะฮะยางนอกเวทเลตยางใน IRC <laughs> ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี่ก็อัดทำแลบให้ดูนะฮะยาวๆ ก็มีทั้งเทคนิคการนวดยางนะฮะ แล้วก็ เทคนิคการงัดนะฮะ มีทุกเทคนิคนะฮะ การลองยางด้วยนะฮะ เพราะยางตรงนี้มันต้องลองนะฮะ เพราะว่า มันงัดแล้วมันจะโดนขอบนะฮะ แล้วเทคนิคการไล่ยางนะฮะ ก็ ในตรงนี้เลย ขั้นตอนต่อไปผมจะเอาน้ำมันพืชนะฮะหรือว่าน้ำมันเก่า ก็คือเราจะทำยางให้ขึ้นขอบนะฮะ เพราะว่า ยาง ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นขอบนะฮะ แล้วที่สำคัญพื้นผิวของมันเนี่ย ตัวของยางกับตัวของกระทะเนี่ยมันฝืด ผมจะเอาน้ำมันเก่าน้ำมันพืชเก่าหยอด อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะ <laughs> ใครอยากไปไล่ขอบเองก็แล้วแต่นะฮะ บางคนเขาก็ไล่ขอบให้มันขึ้น ด้วยวิธีอื่นนะฮะ แต่ของผมไม่ได้ของผมใช้น้ำมันอย่างเดียว อย่าไปใช้น้ำมันเครื่องนะใช้น้ำมันพืชเก่า หยอดตรงตะเข็บมันเลยนะ เพราะว่า friction ของมันเนี่ยจะเยอะมาก นะฮะ มันจะขึ้นขอบได้ยากเพราะมันเป็นยางใหม่ เขาต้องทำให้มันตึง มาจากบริษัทเขานะฮะ นี่ก็หยอดแล้วก็รอไล่แป๊บหนึ่ง ไล่ให้น้ำมันมัน โดนขอบเต็มๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราอัดลมมันก็จะได้ขึ้น อีกด้านนะฮะ น้ำมันจะเป็นตัวช่วยนะฮะ ช่วยให้มันลื่น มันจะขึ้นขอบได้เร็ว แล้วก็น้ำมันตัวนี้มันก็จะแห้งไปเองนะฮะเพราะมันเป็นน้ำมันพืชเก่า ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็ บางคันก็ไม่ขึ้นขอบเลยนะฮะ บางยี่ห้อก็แน่นนะฮะ คาเมลดีโตนก็แน่น ก็ไม่ขึ้นขอบนะฮะ ก็อยู่อย่างนั้นแหละฮะ ไม่ขึ้นจนเปลี่ยนยางอ่ะ เพราะมันก็ไม่ขึ้นตลอดไปนะฮะ มันตึงเกินนะฮะมันเคยแล้วอ่ะ พูดง่ายๆว่ามันเคยนะฮะ รอระยะหนึ่งนะ ก็ แล้วแต่เทคนิคนะฮะแล้วแต่ กรรมวิธีของช่างนะฮะ ตรงนี้ผมก็ เล่นน้ำมัน พืชเก่า น้ำมันพืชเก่าจะไม่มีผลต่อยางไม่มีผลต่ออีลาสโตเมอร์ นะฮะ เพราะมันเป็นน้ำมันธรรมชาติมันเป็น natural ก็อัดเข้าไปเลยนะฮะ70-80 ให้มันขึ้นขอบ ก็มีเทคนิคเก่าๆที่ อัดไว้ก็มีนะฮะก็ไล่ดู แล้วก็หาตัววัดลมมานะฮะ คือตอนนี้เราไล่ขอบ ให้ยางเขาขึ้นขอบเสมอก่อนนะฮะ อัดถึง60นะฮะ50ถึง60 50พอยางขึ้นขอบแล้วมันจะเคยนะฮะ อัดไปเรื่อยนะฮะ อัดจนประมาณ50แล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลมออก ให้เหลือ40ยางหลังผมใช้อยู่40นะฮะ อ้าว45นะฮะ คือมันถ้ามันขึ้นไม่เท่ากันเนี่ย หรือมุมใดมุมหนึ่งมันมี friction มากเนี่ย ยางมันจะไม่ขึ้นขอบอยู่มุมหนึ่ง แล้วถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะไม่ขึ้นอยู่อย่างนั้น <laughs> มันเคยพูดง่ายๆนะฮะ มันเคยล่อง ก็เรียบร้อยนะฮะ ไล่ขอบดูก่อนนะฮะขึ้นไหม เช็คดูก่อน เนี่ยดูเส้นยางเนี่ย เห็นนะฮะ ถ้าเส้นยางมันขึ้นขอบ มันเราลูบไปมันจะรู้นะฮะว่าขึ้นทั้งหมด ยางไม่ขึ้นขอบแล้วโอ้โห เข้าโค้งนี่ <laughs> สะบัดนะ ไปเจอภูทับเบิกนะฮะ1,101โค้งนะฮะ ยางไม่ขึ้นขอบ <laughs> มีหนาว มีสะบัด เข่าเช็ดพื้นน่ะ โอ้โหยางไม่ขึ้นขอบนะ นี่นะฮะไล่ดู เส้นเขานะฮะ นี่ ก็เรียบร้อย ทำแลบต่อนะฮะประกอบ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะฮะ ก็คือพยายามใช้เท้านะฮะ ใช้เท้าเนี่ยช่วย เพราะว่าจังหวะเราไม่ได้เหลี่ยม เราก็ ใช้เท้าสอดให้มันงัด หนุนตัวมันให้มันได้เหลี่ยม นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวน็อตตัวนี้นะฮะให้ลงบ่า เขานะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆอธิบายปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>